สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roegen Hobby ครับสำหรับวันนี้คือเรื่องราวของ Warhammer The Old World ในโลกแห่งนี้นะครับ มันจะมีเผ่าพันธุ์ตัวประหลาดอยู่เผ่าหนึ่งครับ ที่มีสีสันแล้วก็มีความเป็นอันตรายเป็นอย่างมาก หรือว่าบอสลับของโลกนี้เลยก็ได้ครับ พวกมันคือเหล่า skaven หนูยักษ์ที่เดินสองขาพร้อมกับปัญญาที่จะทำให้พวกมันสามารถใช้อาวุธและเวทมนต์ได้ ในวันนี้เรามาสืบกันครับว่าพวกมันมาจากไหน การละครั้งหนึ่งเมื่อหลายพันปีก่อน ได้มีเมืองของมนุษย์ที่อยู่ร่วมกับคนแคระได้ โดยทั้งสองเผ่าได้แบ่งปันและมีความสัมพันธ์อันดี มนุษย์ปกครองดินแดนบนผืนดิน ส่วนคนแคระอาศัยอยู่ในภูเขาและทำเหมือง เมืองแห่งนี้มีชื่อว่าไทลอส เมืองที่ยิ่งใหญ่และมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ผู้คนอาศัยกันอยู่อย่างสุขสบาย จนเมื่อความทะเยอทะยานของมนุษย์ที่ต้องการจะบูชาเทพเจ้าของตน ด้วยการสร้างวิหารที่มีระฆังทองแดงขนาดใหญ่เอาไว้บนยอด เป็นเมกะโปรเจกต์ที่จะกินเวลาหลายชั่วอายุคน เหล่าคนแคระช่วยในเรื่องของการออกแบบโครงสร้างและงานตกแต่ง ทุกอย่างเป็นไปตามด้วยดีจนปัญหาเกิดขึ้นกับตัวของระฆังครับที่ไม่ว่าจะทำเช่นใดก็ไม่สามารถนำมันขึ้นไปข้างบนได้ เหล่าผู้อาวุโสครับก็ไม่รู้จะหาวิธีอะไรวิหารสร้างเสร็จแล้วเหลือระฆังชิ้นเดียวเนี่ยจะเสร็จแล้ว ก็ได้ทำการอ้อนวอนต่อพระเจ้าของตนครับ ว่าขอให้ทำการนี้ได้สำเร็จ มันก็ได้ปรากฏชายปริศนาคนหนึ่งครับที่ไม่เปิดเผยหน้าตาหรือเผ่าพันธุ์ตนเอง อาสาว่าตนจะเป็นผู้นำระฆังอันนี้ขึ้นไปข้างบนและทำการเสร็จงานนี้ภายในคืนเดียว เพียงแต่เขาขอข้อแลกเปลี่ยนคือการฝากสัญลักษณ์แห่งเทพเจ้าที่เขานับถือเอาไว้บนระฆังด้วย ชายปริศนาครับขอเพิ่มเติมอีกอย่างว่า เขาขอทำงานเพียงลำพังไม่ชอบให้มีใครเห็นการทำงาน ขอให้ชาวเมืองทุกคนปิดบ้านปิดหน้าต่าง และก็ไม่ให้ใครออกมาเป็นอันขาดในคืนนี้ เหล่าผู้อาวุโสครับก็ไม่ได้มีความขัดข้องใดๆเลยครับ แต่จริงๆควรจะเอะใจแล้วเนาะว่าทำไมถึงไม่มาดูทำไมถึงต้องแบบปกปิดอะไรขนาดนั้น แต่พวกเขาครับกลับเชื่อว่าชายคนนี้คือผู้ที่พระเจ้าได้ส่งมาให้กับพวกตนในการสำเร็จโปรเจกต์นี้ เช้าวันรุ่งขึ้น หอคอยก็สร้างได้สำเร็จแต่กลับไร้วี่แววของชายปริศนาคนนั้น ชาวเมืองต่างออกมาชื่นชมหอคอยอันยิ่งใหญ่นี้ และในที่สุดหยาดเหงื่อของบรรพบุรุษที่ผ่านมาหลายชั่วอายุคนก็ประสบผลสำเร็จ ทว่าเมื่อระฆังเริ่มตีเสียงครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เสียงของมันดังกึกก้องไปทั่วเมืองจนน่าขนลุก ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 ดังกังวานดังหัวใจของเหล่ายักษ์สา ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 ครั้งที่ 9 เสียงของมันยิ่งดังมากขึ้นเรื่อยๆ ดังมากจนเหล่าชาวเมืองต้องถอยห่างและอุดหูของตนเองเอาไว้ ครั้งที่ 10 ครั้งที่ 11 ครั้งที่ 12 ครั้งที่ 13 เมื่อครั้งที่ 13 ได้ถูกตี ฟ้าก็ผ่าลงมาอย่างรุนแรง ดังสนั่นจนน่าขนลุก บนท้องฟ้าที่สว่างก็ค่อยๆมืดลง ดวงจันทร์สีเขียวที่ลอยอยู่ก็ส่องสว่างวาบออกมาท่ามกลางความเงียบงัน นี่ทำให้ชาวเมืองต่างหวาดกลัวและหลบหนีเข้าสู่บ้านของตนเอง ท้องฟ้าบัดนี้มืดมนไปทั้งหมดไร้แสงส่องผ่าน หาฝนตกมาอย่างรุนแรงอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หยาดฝนสีดำราวกับเถ้าถ่าน ไหลลงมาและกองอยู่บนพื้น ทุกสิ่งทุกอย่างถูกคราบดำนี้เปรอะเปื้อนไปทั้งหมด ชาวเมืองบางคนก็ไม่ได้คิดอะไรมากนัก คิดว่าเดี๋ยวฝนก็หยุดตกแล้วก็จะได้กลับไปทำงาน ไม่มีท่าทีว่าหยุดเลยแม้แต่น้อย ลมกลับพัดแรงมากยิ่งขึ้น และฟ้าก็ผ่าสนั่นสะท้านไปทั่วเมือง จากหลายวันสู่ทั้งอาทิตย์ ฝนก็มีท่าทีว่าจะหยุดลงเลย ทุกๆคืนระฆังจะส่งเสียง 13 ครั้ง และทุกๆเช้าก็จะมีแต่เมฆฝนที่บดบังท้องฟ้าเช่นเดิม ชาวเมืองต่างหวาดกลัวและเริ่มที่จะสวดอ้อนวอนต่อพระเจ้าของตนเอง แต่ฝนก็ไม่หยุดลง เมฆสีดำยังคงลอยปกคลุมทั่วดินแดน จนพืชพันธุ์เริ่มล้มตาย ชาวเมืองจึงไปหาคนแคระให้ช่วยเหลือ แต่กลับไม่ได้รับอะไรกลับมา แถมยังถูกล้อเลียนว่า แค่ฝนตกเท่านั้นเอง ตกใจไปได้ ความหวังเริ่มริบหรี่ แม้เมืองจะไม่เกิดน้ำท่วม แต่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องปกติที่ควรเกิดขึ้น พวกเขาจึงส่งคนออกไปนอกเมืองเพื่อขอความช่วยเหลือจากชนเผ่าอื่นๆ แต่ก็ไม่มีใครได้กลับมาเลยสักคน บ้างก็นำอาหารไปบูชาต่อเทพเจ้าที่วิหาร ถึงแม้ว่าตนเองนั้นจะหิวโหยแล้วก็ตาม ประตูวิหารก็ถูกปิดตาย ฝนยังคงตกหนักมากยิ่งขึ้น จนเมื่อท้องฟ้าได้ส่งบางอย่างลงมา ระฆังได้ส่งเสียงราวกับตอบรับว่ามันถึงเวลาแห่งความตายแล้ว แสงสีเขียววาบขึ้นกลางท้องฟ้า ก้อนหินเหล่านี้ตกลงสู่บ้านเรือนของชาวเมืองดั่งอุกกาบาต พวกมันคือ warpstone ชาวเมืองเริ่มเกิดอาการป่วยและอ่อนแอลงเป็นอย่างมาก ตายโดยไร้สาเหตุบ้างก็มี บางสิ่งได้แผ่ออกมาจากอุกกาบาตที่ตกลงมา เด็กทารกที่เกิดใหม่ก็เกิดความวิปริตบิดเบี้ยวจนน่าสยดสยอง มนุษย์กลายเป็นสัตว์ สัตว์กลายเป็นมนุษย์ หนูนับไม่ถ้วนเริ่มออกมาจากที่ซ่อนเพื่อแย่งชิงอาหารและกินซากพืชพันธุ์ที่ล้มตายรวมถึงซากมนุษย์ บัดนี้เมืองที่ยิ่งใหญ่กำลังหิวโหย ชาวเมืองจึงไปหาคนแคระอีกครั้งหนึ่งเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่คนแคระก็แสดงความโกรธเกรี้ยวออกมา บอกกับมนุษย์ว่าณตอนนี้ ส่วนลึกของเหมืองนั้นก็ถูกน้ำท่วมเช่นเดียวกัน และอาหารก็ถูกพวกหนูกินไปหมดแล้ว พวกตนเหลืออาหารเพียงแค่ที่จะเลี้ยงปากท้องของพวกตนเองเท่านั้น ไม่สามารถที่จะนำใครเข้ามาได้ พวกคนแคระก็ไล่มนุษย์กลับไปพร้อมกับปิดประตูใส่โดยไม่ไยดี ชาวเมืองที่สิ้นหวังนับวันยิ่งเหมือนกับการรอความตาย หมดสิ้นหนทาง เมื่อเทพเจ้าของตนไม่ตอบรับ ก็เรียกหาเทพเจ้าแห่งความมืด แต่ก็เช่นกัน ไร้ซึ่งการตอบรับใดๆ ปรากฏฝูงหนูที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งในร่างที่ใหญ่มากขึ้น พวกมันไร้ซึ่งความกลัวหรือเกรงใจแต่อย่างใดแล้วจำนวนที่มีนับไม่ถ้วนเริ่มแพร่กระจายไปทั่วเมือง กัดกินอาหารที่ยังคงเหลือ กินซากศพของคนตายและสังหารผู้ที่อ่อนแออย่างไร้ปราณี ชาวเมืองที่เหลือรอดต้องหลบหนีหัวซุกหัวซุนจากการตามล่าของหนูยักษ์ที่ออกลาดตระเวนไปทั่วเมือง ความอดกลั้นก็จบลง เมื่อชาวเมืองตัดสินใจจะจับอาวุธและบุกไปยังประตูของคนแคระ ข่มขู่ให้เปิดออกไม่งั้นจะลากพวกมันออกมาด้วยหนวดของพวกเขา แต่ประตูก็ปิดเงียบและครั้งนี้ไม่มีใครมาตอบโต้แต่อย่างใด มีเพียงความเงียบที่ผิดปกติ พวกเขาจึงพังประตูลงพบว่าภายในนั้นมีเพียงแต่ความมืดมิดและไร้ตัวตนของใครอยู่เลย ชาวเมืองที่เหลือก็พากันลงมาณดินแดนใต้ดินแห่งนี้ ทว่าเมื่อถึงที่อยู่ของพวกเขาก็พบกับซากกองกระดูกมากมายที่ถูกกินจนเรียบ เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งถูกทิ้งเอาไว้ ท่ามกลางแสงไฟจากคบเพลิงของพวกเขาที่มองไปยังส่วนมืดของถ้ำ ดวงตาสีแดงนับร้อยนับพันปรากฏขึ้นมามองที่พวกตน พวกมันคือหนูยักษ์ที่วิ่งเข้ามาเพื่อสังหารทุกคนที่ยังอยู่รอด สิ้นแล้วเมืองแห่งความรุ่งโรจน์ไทลอสกำเนิดใหม่เมืองของหนูยักษ์ที่รู้จักกันภายหลัง นามว่า Skaven Blight จากเศษซากของอารยธรรมมนุษย์และคนแคระที่ยังคงหลงเหลืออยู่ นี่คือจุดเริ่มต้นของ skaven นั่นคือตำนานและเรื่องราวที่เกิดเมื่อเกือบ 2,000 ปีก่อนครับ พวก skaven ครับไม่ได้รุกรานนะตั้งแต่ตอนนั้นเลย พวกมันครับปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งราว 1,600 ปีก่อน เป็นกองทัพหนูที่ทรงพลังและมากด้วยจำนวน skaven พัฒนาขึ้นแต่ก่อนครับ พวกมันมีตัวใหญ่มากยิ่งขึ้น และมีความคิดความอ่าน แต่ด้วยอายุที่มันสั้นครับเพียงแค่ 20-30 ปีเท่านั้น ไม่นับกับพวกพิเศษที่ในอนาคตจะสามารถเรียนรู้ศาสตร์มืดยืดอายุขัยของตนเองได้ถึง 60 ปีขึ้นไป นอกจากนี้แล้วครับ พวกมันยังเป็นพวกที่ไม่มีสมาธิทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอย่างสักอัน ชื่นชอบหิน warpstone ครับที่ทำให้มันกำเนิดขึ้นมาเป็นอย่างมากยังไงเสพติด warpstone เลย จนเกิดสังคมของหนูขึ้นมาครับ แบ่งแยกเป็นชนชั้น ชนชั้นปกครองชนชั้นทาสชนชั้นแรงงานและพวกนักรบต่างๆ เหล่าหนูที่มีความคิดครับ หรือว่าเป็นพวกชนชั้นนำเนี่ยครับหรือเป็นผู้นำทั้งหลายเนี่ยมีความคิดมากกว่าปกติ มองว่าโลกภายนอกแห่งนี้มันอยู่ยากศัตรูเนี่ยมันมีมากมายที่สามารถสังหารพวกมันได้โดยง่าย พวก orc ก็ตัวใหญ่กว่าพวกมันไม่กี่ทีก็ตายแล้ว มนุษย์ก็มีเยอะพวกเดียวกัน สามารถสังหารพวกตนได้ ไหนจะพวก elves ที่ไม่มีทางที่จะไปถึงได้อีก ดังนั้นการจะเดินทางไปไหนมาไหนนั้นบนพื้นผิวคงเป็นเรื่องยาก พวกมันจึงวางแผนที่จะสร้างอาณาจักรใต้ดินเอาไว้สำหรับเดินทาง สร้างอุโมงค์และโพรงต่างๆ แผนการก็คือว่าพวกมันจะทำการรวมหิน warpstone ครับที่มีอยู่มากมายนี้เนี่ยครับเอามาเป็นพลังงานมาทำให้ได้มากที่สุดครับ ซึ่งมันจะใช้เป็นพลังงานให้กับเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่จะมอบพลังให้กับเหล่าจอมเวทอีกขั้นหนึ่ง ใช้พลังในการระเบิดใต้พิภพเกิดเป็นโพรงขึ้นมาค่อยๆเดินไป พวกมันไม่ขุดไง คุณต้องเข้าใจก่อนว่า skaven อ่ะมันมีความคิดที่ว่าในเมื่อไม่มีเทคโนโลยีไม่มีใครสอน ก็ไม่ต้องขุดก็ระเบิดอย่างเดียว จริงๆมันขุดไปมันก็ขุดได้ไงไม่ขุด ก็ทำการระเบิดไปเรื่อยๆครับเขาคิดอย่างนี้ โดยที่ มันคิดว่าเนี่ยแผนการนี้ดีที่สุดแล้ว จนกระทั่งครับการรวบรวมเวทมนต์ครับโอ้โหรวมได้เยอะมาก แต่เมื่อเริ่มการทำงานครับมันก็เกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั่วดินแดนครับพลังเวทที่ถูกอัดแน่นไว้มันมากจนเกินไปครับเกินกว่าเครื่องนี้ที่สามารถรับได้จนเกิดระเบิดออกมาอย่างรุนแรงครับ แรงระเบิดทำลายวิหารบ้านเรือนและอุโมงค์ที่ของคนแคระที่ถูกสร้างเอาไว้ครับทั้งหมดเลย นอกจากเมืองแห่งนี้แล้วแรงอัดของเวทในครั้งนั้นทำให้เกิดภัยธรรมชาติทั่วโลกภูเขาไฟระเบิดทำลายอารยธรรมที่อยู่ใกล้เกิดคลื่นยักษ์พัดโหมใส่หมู่เกาะและแผ่นดินไหวรุนแรงจนบ้านเรือนเสียหายหรือพังทลาย สิ่งเดียวที่ยังคงเหลืออยู่ใน Skaven Blight นี้ ก็คือวิหารหอคอยที่เรียกพวกมันมานั้น ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ไร้ซึ่งความเสียหายใดๆเหล่า skaven หนูยักษ์ก็ออกมาจากซากปรักหักพังของตนเองครับ ก็มาดูว่าโอ้มันเกิดอะไรขึ้นพวกเราทำอะไรลงไปครับ พวกที่เหลือต่างเรือรอดก็มารวมตัวกันหน้าวิหารครับทำการสวดอ้อนวอนต่อพระเจ้าของตนเอง เพื่อค้นหาวิธีการรอด และแล้วประตูก็เปิดออกปรากฏหนูยักษ์ 12 ตัว ซึ่งพวกมันจะเป็นผู้ที่ให้กำเนิด 12 clan แห่ง skaven พวกมันราวกับเป็นสิ่งที่พระเจ้าส่งมาให้กับพวกมันกลายเป็นผู้นำทั้ง 12 นำพาการบูชาเทพเจ้าหนูมีเขาอย่างเป็นเรื่องเป็นราวหรือว่า The Horned Rat นั่นเอง อันเป็นเทพแห่งความเสื่อมโทรม หิวโหยและความทะเยอทะยาน ทุกสิ่งล้วนแต่เป็นดั่งตัวตนของเหล่า skaven นั่นเอง พร้อมกับมอบความหวังกับพวกมันว่า นับจากนี้ไป พวกเราเหล่า skaven จะออกไปกัดกินโลกกว้างให้มากขึ้นไปอีก วันเวลาผ่านไปไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีครับ พวก skaven พบว่าได้มีเหมือง warpstone ขนาดใหญ่ดูทางใต้ของโลกใกล้ๆกับดินแดนของพวกมันนัก ซึ่งบังเอิญว่ามันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ นากาชได้สร้างป้อมขึ้นมาเพื่อทำการเก็บเกี่ยวแร่พลังงานนี้เช่นเดียวกัน เกิดเป็นการต่อสู้ระหว่าง skaven และ undead ทั้งสองฝ่ายตีกันไปตีกันมาอย่างยาวนานเกือบ100 ปีก็ไม่มีวันจบสักทีหนึ่ง เพราะฝั่ง skaven นั้นมีมากนับเป็นล้านๆและแพร่พันธุ์ได้เร็วมาก ส่วน undead ก็ถูกปลุกชีพขึ้นมาทุกครั้งที่ตายไป วนเป็น loop ที่ไม่รู้จบไม่สิ้น จนนากาสส่งทูตมาเพื่อเจรจาหยุดการรบของพวก skaven โดยทั้งสองได้ทำข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนหิน warpstone กับแร่เหล็กของคนแคระที่พวกเรา skaven เนี่ยได้มาจากการขโมยหรือรุกรานดินแดน เป็นข้อตกลงที่มีต่อกัน และเป็นพันธมิตรชั่วคราว เหตุการณ์นี้ครับต่อไปเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับดินแดนของเนคารา ครั้งนั้นคือสงครามครั้งสุดท้ายของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ นากาชยังคงแค้นและต้องการจะทวงดินแดนของตนเองคืนมา แต่ไม่ว่าจะส่งขุนพลแวมไพร์และกองทัพ undead ไปขนาดไหนมากเท่าใด ก็ไม่สามารถเอาชนะได้สักที ความอดทนมาถึงขั้นขีดสุด นากาชเลือกที่ทำลายทุกชีวิต เมื่อไม่สามารถปกครองคนเป็นได้ก็ปกครองคนตายนี่แหละ ทำการวางยาพิษลงในแหล่งน้ำสังหารได้ไปทุกชีวิตลง ราว9ใน 10 ของประชากรสูญสิ้นลงณตรงนั้นทันที จับศัตรูคู่อาฆาตนามว่าอาคาดิซ่ามาด้วย ให้เฝ้ามองดินแดนอันยิ่งใหญ่นั้นล่มสลายลง นากาชทำการสูบพลังงานของ warpstone และก็วิญญาณของเหล่าผู้รอดชีวิตมาเป็นเครื่องบูชายัญจำนวนมาก เริ่มแผนการปลุกชีพคนตายทั่วโลกและเป็นทาสของเขาไปตลอดกาล แล้วหนูยักษ์ skaven ที่ทราบแผนการสุดวิปริตนี้ก็มองว่านี่คือหายนะของโลกใบนี้อย่างแน่นอน พวกมันที่ต้องการจะหักหลังนากาชอยู่แล้วครับ ก็เลยตัดสินว่าจะดำเนินแผนการนี้ทันทีเพื่อที่จะขัดขวางทำการช่วยอาคาดิซาออกมาจากคุก ยัดดาบเฟลเบลดใส่มือของอาคาดิซาซึ่งเรื่องของเฟลเบลดนี้ครับมันมีเรื่องที่ตลกร้ายอยู่อย่างหนึ่งและก็บ้าบอเป็นอย่างมาก เฟลเบลดนั้นคือดาบที่อัดหิน warpstone เอาไว้ครับและมันทรงพลังมากๆ ออกแบบมาเพื่อสังหารนากาชโดยเฉพาะครับแต่ว่าการที่ถือมันได้นั้นผู้ที่ใช้จะต้องเป็นผู้แข็งแกร่งเท่านั้นและก็มีพลังที่หนักแน่น เพียงแต่ว่าการสัมผัสเพียงแค่ไม่กี่วินาทีครับสำหรับผู้ที่อ่อนแอเนี่ยจะตายได้ทันที ทีนี้เฟลเบลดเนี่ยถูกสร้างขึ้นที่สกาเวนไบรท์ครับห่างจากนาเครามากเอาเรื่อง วิธีการที่พวกมันคิดได้ครับไม่ใช่การนำเฟลเบลดใส่รถรางหรือรถเข็นส่งมาแต่อย่างใด แต่กลับทำวิธีที่ผิดแปลกและก็พิสดารมากคือให้เหล่าทาสหรือแรงงาน skaven ราวเกือบ 500,000 ตน ยืนเรียงแถวยาวกันเป็นทอดๆครับตามโพรงที่พวกมันได้ทำเอาไว้จนถึงเนคาร่าแห่งนี้ เกิดเป็นโดมิโนหนูขนาดยักษ์ที่ส่งต่อดาบเล่มนี้แล้วก็ตายต่อกันมาปึ๊บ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 จนกระทั่งถึงมือของอาริซา ยัดใส่มือบอกว่านี่คือดาบที่ทรงพลังที่สุดเอาไปฆ่าเจ้านากาซะพร้อมกับบอกทางว่าไปยังห้องพิธีของนากาชยังไงโดยละเอียดไม่มีใครสามารถขวางทางได้เพราะไม่มีใครรู้ว่าตัวของอาคาริซาได้หลุดออกมาแล้ว อาคาริซาสังหารนาแกชลงสับร่างออกเป็นนับพันๆชิ้นแต่พิธีก็ได้เริ่มขึ้นไปแล้วและมันส่งผลให้ปลุกคนตายทั่วนาเครากำเนิดเหล่า tomb king ขึ้นมากลายเป็นดินแดนของคนตายโดยสมบูรณ์แบบ ส่วนพวกหนูยักษ์ skaven ก็รู้ดีว่านากาชผู้นี้ต้องถูกทำลายให้สิ้นจึงนำเศษร่างนั้นที่ถูกสับมานั้นโยนใส่เตาหลอมจนมอดไหม้ไปแต่ทว่าพวกมันก็พลาดเพราะว่ามีมือข้างหนึ่งหนีหลุดออกไปได้ก่อนจะถูกเผาและมือนั้นยังมีชีวิตอยู่และรอคอยการกลับมาที่จะยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของนากาช the Undead King และนั่นคือเรื่องราวของ skaven ในช่วงต้นกำเนิดและความเชื่อมโยงกับเหล่า Tomb Kings ครับที่จะเป็นเนื้อเรื่องในบทต่อไปในอาทิตย์หน้านะครับ สำหรับเหล่า skaven แล้วพูดกันตรงๆก็คือว่าพวกมันคือสัตว์สังคมครับที่มีความเป็นชนชั้นสูงมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนจนถึงการหักหลังที่มีต่อกันพวกมันไม่เคยสนใจเลยครับว่าชีวิตของเผ่าพันธุ์อื่นหรือพวกเดียวกันนั้นจะมีค่าเท่าใดการดำรงชีพของมันคือการกินทุกสิ่งครับที่พวกมันหาได้ไม่เว้นแม้กระทั่งพวกเดียวกันครับที่อ่อนแอถ้าใครตายพวกมันก็จะกินครับจนไม่เหลือซาก แต่เห็นเช่นนี้พวกมันกลับมีความคิดสร้างสรรค์สุดวายป่วงที่หลุดนอกขอบเขตของคำว่าเป็นไปได้ ความรักใน warpstone ครับที่พวกมันใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินตรา หรือนำมาเพื่อเป็นอาวุธครับจะเพื่อเสริมพลังให้ หรือเป็นเชื้อเพลิงโดยตรงเลยก็มี ดังนั้นอาวุธและเทคโนโลยีของพวกมันครับจึงมีความอันตรายค่อนข้างมากเป็นพิเศษ ยิ่งในเรื่องของการทดลองสุดโหดครับอย่างเช่น การตัดเฉือนร่างกายพวกเดียวกันนำไปประกอบให้ใหญ่โตราวกับยักษ์ที่บ้าคลั่ง ถ้าหากว่าการทดลองนี้ทำได้สำเร็จพวกมันก็จะทำครับ มันไม่สนใจอยู่แล้วว่าเพื่อชีวิตของเพื่อนในเผ่าพันธุ์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น อะไรที่ใช้ไม่ได้ก็ทิ้งขว้างไปหรือก็กินซะไม่ให้เหลือซาก เสพติดการสูด warpstone ครับ นี่นอกจากใช้ดังข้างต้นแล้ว พวกมันยังเป็นเหมือนสารเสพติดที่ขาดไม่ได้ พวกมันถือว่าเป็นภัยร้ายครับที่ไม่ได้มาจาก Chaos โดยตรง แต่เป็นผลมาจากเศษเสี้ยวของความบิดเบี้ยวที่ Chaos ส่งลงมา นั่นก็คือ warpstone และพวกมันจะไม่หยุด ไม่มีเผ่าพันธุ์ใดที่หยุดพวกมันได้อย่างอยู่หมัด เพียงแค่รอการกลับมาเท่านั้น และนี่คือเหล่า Skaven หนูยักษ์ที่จะนำความล่มสลายให้กับทุกๆฝ่ายในจักรวาลของ Warhammer The Old World นั่นเอง แต่วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย